สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะที่นี่ The One ค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถเข้าใหม่ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆให้สำหรับผู้ชมได้ชมกันนะคะ วันนี้จะเป็นรถยี่ห้ออะไรบ้าง มาเชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะแล้วมาพบกับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Mini Cooper S นะคะ ปี 2007 ราคาเพียงแค่ 789,000 บาทเท่านั้นค่ะนะสำหรับคันต่อมานะคะ คันนี้ก็จะเป็น Honda Civic FC 1.8 EL นี่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ1ของ1.8 ราคาเพียงแค่ 639,000 บาทเท่านั้น และไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ไมล์เพียงแค่ 63,000 โลเองค่ะ และคันต่อมานะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Vios นะคะ 1.5 ตัว G นี่ก็ตัวท็อปเหมือนกัน ปี 14 นะคะ ราคา 349,000 บาท ไมล์เพียงแค่ 75,000 โลเท่านั้นค่ะ สำหรับคันต่อมานะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็น Honda Jazz นะคะ 1.5 SV Plus นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเหมือนกัน ปี 15 นะคะ ราคา 539,000 บาท และที่สำคัญเนี่ย ไมล์เพียงแค่ 29,000 โลเท่านั้นค่ะ คันต่อมานะคะ คันนี้ จะเป็นไซส์ SUV ขึ้นมาหน่อยนะคะ คันนี้เป็นตัว Subaru นะคะ 2.0i นะคะ ปี 15 ราคาเพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 62,000 โลนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแบบว่ารถครอบครัว SUV ใช้งานเนี่ยคันนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสมนะคะ คันต่อมาก็จะเป็นตัว Mobilio นะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง1,500 RS แล้วนะคะ RS นี่คือตัวท็อปนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว ปี 18 ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 539,000 บาท ไมล์ที่ 32,000 โลเท่านั้นค่ะ แล้วส่วนคันต่อมานะคะ ตัวนี้เป็น MG ZS นะคะ เป็นตัว C นะคะ ตัวนี้ตัว C ปี 18 นะคะ อยู่ที่ราคาที่ 439,000 บาท ไมล์ที่ 32,000 โลเท่านั้นค่ะ สภาพรถนี่สวยใหม่กริบมากๆเลย ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันต่อมาคันนี้นะคะ Honda CRV คันนี้เนี่ย เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.4 EL นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 4 ด้วยนะคะ ปี 13 ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไมล์เนี่ยก็ถือว่าใช้น้อยมากนะคะ ไมล์ที่ 82,000 โลเท่านั้น ค่ะสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่แค่ 2.79%เท่านั้นค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีประวัติดีสามารถจะเป็นฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะคะ และท่านใดนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เรามีบริการฉุกเฉินแถมให้ไปเลย บริการช่วยเหลือตรงนี้นะคะ แถมฟรีให้ 1 ปีนะคะ ดูแลลูกค้าเนี่ย 24 ชั่วโมงเลย และทาง The One ของเรานะคะ เราได้คัดสรรรถดีมีคุณภาพ ราคาเหมาะสม มีรับประกันหลังการขายที่คุณไว้ใจได้และเชื่อถือได้ค่ะ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นรีวิวรถเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ